สำหรับวันนี้สำหรับชั้นม สาม ก็ยังอยู่ที่การแก้ระบบสมการ เชิงเส้น สองตัวแปร นะครับวันนี้จะมาในรูปแบบโจทย์ที่ ค่อนข้างพิสดารนะครับ ก็ เรามาดูกันนะครับ ก็ไม่ได้ยากไปกว่า ครั้งก่อนๆนะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมาอ่ะตอนนี้นะครับ สมการ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย เท่ากับลบเก้าอันนี้ก็เป็นรูปปกติที่เราเห็นเห็นกันทั่วไป นะครับ แล้วก็ให้เป็นสมการที่ หนึ่ง แต่ทีนี้พอเป็นสมการ อันนี้ สาม วงเล็บ x ลบหนึ่ง เท่ากับ ห้า คูณวงเล็บ y ลบสี่ แล้วค่อยบวกสอง รูปร่างหน้าตามันแปลกๆนะครับ แต่จริงๆเราสามารถคูณกระคูณใช้สมบัติการแจกแจงนะ คูณทั้งสองตัวเลยได้นะครับ ก็เราก็เอาสาม คูณ x ก็มีค่าเท่ากับ สาม เอ็กซ์ สาม คูณลบหนึ่งก็มีค่าเท่ากับ ลบ สาม นะครับ ก็ใช้สมบัติการแจกแจงคูณเข้าไป ต่อไป ห้า คูณ y ก็เป็น ห้า y ลบ ห้า คูณสี่ก็ยี่สิบ แล้วก็บวกสอง อ่า มันก็สามารถที่จะเป็น สาม เอ็กซ์ ลบสาม ห้า วาย ลบยี่สิบ บวกสอง ก็เป็นลบสิบแปด เอาละครับ เราก็ ให้เป็นสมการที่ สอง ครับ ก็คือสมการนี้ ตอนนี้เราต้องดูสมการนี้ อ่า สมการนี้ โอเค ทีนี้ เราก็ต้องมาเลือกกำจัดตัวแปรใดตัวแปรหนึ่ง นะครับ หรือ ถ้าบางคน เข้าใจวิธีการ ในการกำจัด ห้า วาย ฝั่งนี้ นะ เราจะกำจัด ห้า วาย ฝั่งขวาให้ไปอยู่ฝั่งซ้าย ก็ทำได้นะครับ จะทำแบบนั้นก็ได้ หรือเราจะใช้วิธีการดูเลยตอนนี้ ฝั่งซ้ายมี x เหมือนกัน เรากำจัด x ก่อนเลย ก็ได้ นะครับ เรากำจัดตัว x ก่อนเลยก็ได้ ก็เลือกทำวิธีใดวิธีหนึ่ง แต่วันนี้ครูจะเลือกกำจัด x เลยนะครับ ก็ครูก็มาดูแล้ว จะให้ x หน้า x เป็นเท่าไหร่ดี ให้มันบวกกันเท่ากับศูนย์ ก็ดูแล้วก็คือให้มันเท่ากับหก นะ หกกับลบหก ไอ้นั้นครูก็เลือกอ่า นะเลือกเอาสมการที่หนึ่ง ครูเลือกเอาสมการที่หนึ่ง คูณกับ ลบสาม ทำไมถึงคูณกับลบสามเพราะว่าถ้าเกิดเอาลบสามคูณสองมันจะเท่ากับลบหก นะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสมการที่สองครูจะคูณแค่สองเฉยๆอ่าลบสามคูณสอง x ก็เท่ากับลบหก x ลบสามคูณลบสาม y ก็เท่ากับ เก้า y มีค่าเท่ากับลบสามคูณลบเก้า ก็เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ก็เป็นสมการที่ สาม อ่าต่อไปครูก็เอาสมการที่สองครูเอาสมการที่สอง คูณ เอ่อ คูณสอง เพราะครูต้องการให้ตรงนี้เท่ากับหก อ่าพอสมการที่สองคูณสามก็เป็นเอ้ยโทษทีเอาสองคูณ สมการที่สองคูณสองก็เป็นหก x ลบสามคูณสองก็เป็นลบ หก ห้าคูณสองก็เป็นสิบ y ลบสิบแปดคูณสองก็เป็นลบ แปด สอง สิบหกทดหนึ่งแปด หนึ่งไปสอง หนึ่ง สอง สามเป็นหก เป็นสมการที่สี่ จากนั้นก็เอาสมการที่ สามบวกกับสมการที่สี่ บวกกัน อ่าและทีนี้ก็จะได้ หกลบหก นะครูขอคิดแบบไวไม่เขียนแล้วนะ ลบหก บวก หก x ก็เท่ากับ ศูนย์อ่าต่อไป เก้า y มีไม่มี y ให้บวกนะครับเพราะนั้นก็เป็น เก้า y ต่อไป ก็ ศูนย์ ตรงนี้ก็บวกศูนย์ ศูนย์บวกลบหกก็เท่ากับลบหก อ่าต่อไป นะครับสมการที่สาม ยี่สิบเจ็ด อ่า แต่ว่าไม่สิบไม่มีบวกก็ สิบ y เลย ยี่สิบเจ็ด ก็เป็นบวกยี่สิบเจ็ดบวกอ่าอันนี้ก็คือยี่สิบเจ็ดก็ต้องบวกกับลบสามสิบหก ยี่สิบเจ็ดบวกลบสามหกก็ได้ลบ เก้า อ่าลบเก้า ฝั่งนี้ก็เป็น เก้า y ลบหก เอาแหละ ทีนี้มันมีตัวแปรทั้งสองข้างเราก็ต้องกำจัดให้มันอยู่ข้างใดข้างหนึ่ง นะครับก็แล้วแต่เราในที่นี้ ครูถนัด อ่าครูจะกำจัดให้มันไปอยู่ ฝั่ง ไปกำจัดไปแล้วมันจะไปอยู่ฝั่งที่มัน ข้างหน้าตัวเลขข้างหน้าเป็นมันจะเป็นบวกเพราะฉะนั้นครูเลือกกำจัด เก้า y เพราะฉะนั้นครูก็จะเอา นะครับทีนี้เราต้องเลือกกำจัดทั้งทั้งก้อน นะครับเราเลือกทั้งก้อน ก็ เก้า y มันบวกหกเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องบวกด้วย ลบ เก้า y ตอนนี้เราจะกำจัด ตัวเลขก่อนไม่ได้เพราะว่ามีตัวแปรทั้งสองฝั่งเราต้องเลือกกำจัด ทั้งหมดเลยนะครับถ้าเราให้เรามองก็มองเป็นก้อนๆนี่หนึ่งก้อน นะอันนี้หนึ่งก้อน อันนี้หนึ่งก้อนแล้วก็อันนี้หนึ่งก้อนแล้วก็มองว่าทุกก้อนมันทำอะไรกัน ทุกก้อนมันบวกกันนะครับทุกก้อนมันบวกกันหมดเลย นะทุกก้อนบวกกันเพราะฉะนั้นเราก็เลือกกำจัดเป็นก้อนเลยก็กำจัดด้วยการบวกนะครับบวกด้วยลบเก้าอ่าเมื่อลบเก้าบวก เก้า y ก็จะเท่ากับศูนย์ฝั่งนี้ก็ต้อง บวกด้วย ลบ เก้า y เช่นเดียวกัน นะครับ ก็ฝั่ง ซ้ายเนี่ยก็จะเหลือลบหกส่วนฝั่งขวาสิบบวกลบ เก้า y สิบบวกลบ เก้า y ก็เหลือ y ลบเก้าอ่าต่อไปเราก็กำจัด เก้าฝั่งนี้ด้วยการบวกเก้าเพราะฉะนั้น y ก็จะเท่ากับลบหกบวกเก้า y ก็เลยมีค่าเท่ากับ สาม อ่าต่อไป ต่อไปเราก็มาหาค่า x โดยนำไปแทนสมการไหนดี สำหรับครูแล้วครูก็เลือกแทนสมการที่หนึ่งนี่แหละ นำ สามแทน ค่า y ในสมการที่ หนึ่ง ก็เป็น สามเออโทษที สอง x ลบสาม เท่ากับลบเก้า y เราก็เปลี่ยนเป็น สาม นั้นก็จะเท่ากับ สอง x ลบเก้า เท่ากับลบเก้าก็กำจัดด้วยการบวกเก้า ก็จะกลายเป็นลบเก้าบวกเก้าเท่ากับ ศูน เพราะฉะนั้น กำจัดด้วยการคูณเศษหนึ่งสองศูนย์คูณ เศษหนึ่งส่วนสองก็มีค่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น ระบบสมการคำตอบ ของ ระบบ สมการ คือ ศูนย์ สาม นะครับก็ประมาณนี้ ก็นักเรียนจะเลือกใช้ ขั้นตอนนี้ นะขั้นตอนนี้ นะครับนักเรียนจะเลือกใช้ขั้นตอนนี้ก็คือ ดูมันเป็นก้อนๆแล้วกำจัด เอ่อให้มันไปอยู่ฝั่งเดียวกัน ตั้งแต่สมการที่ สี่ก็ได้นะครับหรือตั้งแต่สมการที่สองนี้ก็ได้เหมือนกันถ้าเกิดเราจะกำจัดห้าไว้ให้มัน ไปอยู่ฝั่งซ้าย เพื่อจะได้เหมือนกับสมการที่หนึ่งก็ได้แล้วเราก็ดำเนินการ ได้เหมือนกันนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะเลือกแบบไหน นะครับก็ลองดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอส่งมอบ ให้เราได้ฝึกในแบบฝึกหัด แบบฝึกหัด หนึ่งจุดสอง นะครับขอเป็นข้อ หนึ่งจุดแปด กับข้อสองจุด เดี๋ยวนะ สองจุดสาม นะครับลองดู นะครับลองดู สองจุดแปด เออ หนึ่งจุดแปด กับ สองจุดสาม แล้วใครอยากจะพัฒนาเพิ่มเติมเราก็ลองทำข้อที่ครูยังไม่ได้ให้ทำดู นะครับข้ออื่นๆแล้วก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะต้องการเฉลยถูกต้องหรือเปล่าถามกันเข้ามาได้โอเควันนี้ เพียงเท่านี้